พวกเราไม่เคยแข่งแย่งชิงอะไรกันครับเรามีอะไรก็แบ่งกันเพียงเช่นการไปเลือกดูอะไรแล้วก็แบ่งกันเลือก
อะไรแปลกๆวะ
ไปดูหนังอะไรครับ
หนังญี่ปุ่น
ดูเสียวๆนะหนังเราเลยไม่ตีไม่ตีแทน
เดี๋ยวคนนี้เองเหรอ
Kobtadamลองทาย
สวัสดีครับพวกเรา Kobtadam นี่มาในช่วงทายราคานะครับผมก็คือการทายราคาสิ่งของนะครับเป็นเกมของน้องๆฝึกงานที่คิดมาให้พวกเราเล่นใน อี พี นี้ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกติกากับน้องอิงกรคนที่คิดเกมนี้นะครับไป
กติกาก็จะมีอยู่ว่านะคะคือเราได้เตรียมรูปมาให้พี่ๆแล้วมาให้พวกพี่ทายกันซึ่งใครทายราคาได้ใกล้เคียงที่สุดคนนั้นมีสิทธิ์ตีค่ะ แล้วพอจบนะคะมีการรวบรวมคะแนนด้วยว่าใครได้มากที่สุดแล้วจะเป็นเซียนของการทายราคาสิ่งของนั่นเองค่ะ
เซียนเลยเป็นเซียน
เซียนคล้ายๆหนังจีนนะ
จีนเรื่องอะไร
หนังจีนที่มันแบบว่าตายในชาติปัจจุบันแล้วกลับไปอดีตแล้วก็จะได้พลังในการดูสิ่งของว่าราคาเท่าไหร่
ไม่เคยดูเลย
อ๋อ
ไม่ถนัดหนังจีน
เกิดใหม่ก็เลยเรียกว่า
เคยดูหนังอะไรครับ
หนังญี่ปุ่น
ดูเสียวๆนะหนังเราเลยโอเคครับทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมไปกันเลยปิ้ว
กล่องสุ่มลาบูบูเวอร์ชันแรกที่ป๊อปมาร์ท
อะไรวะ
อะไรลาบูบู
ลาบูบูเฮ้ยไม่น่าจะพลาดแต่ผมไม่รู้ว่าคือตัว secret คืออะไรเพราะว่าเราเคยไปมาเก๊าเราไปช็อปมาแล้วเลย
ใช่
ไปช็อปลาบูบูมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยราคาที่ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ราคามันไม่เท่ากันนะ
ข้อมูลก็คือกล่องสุ่มลาบูบูเวอร์ชันแรกที่ Pop Mart ที่ประเทศไทยเป็นราคาเปิดตัวที่ประเทศไทย
อันนี้คือ
ภาษีสามร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย
รวมทุกเซตเลยไหม
ใช่เป็นกล่องต่อกล่อง
ต่อกล่อง
อ้าวประมาณเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อย
ถูกไป
ถูกไปเหรอ
เออเฮ้ยภาษีภาษีสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วประเทศไทยไม่ได้ว่าอะไร
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ผมว่า
ต่อหนึ่งกล่อง
ต่อหนึ่งกล่องผมว่าสามพันสามพันสามพันสี่ไป
สามพันสี่อ่ะผมตอบสองพันเจ็ด
คนที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะนั่นก็คือ พี่แจ๊สค่ะ
ให้แจ๊สตอบเท่าไหร่วะ
เจ็ดร้อยตัวเดียวใครไปซื้อพันสี่
ซึ่งราคาจริงนะคะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท
ใครขายวะ
เอ้ยคือของป๊อปหรือเปล่าเนี่ย
นี่
ปกติไม่เคยซื้อตุ๊กตา
ซื้ออะไร
ซื้ออะไรกัน
ฮะซื้อขนมกินไง
ภาพวาดลีโอนาร์โด ดาวินชี
เฮ้ยทำไมหน้ามันแปลกๆวะไม่ใช่โมนาลิซาเนี่ย
มันคือภาพวาดลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ
ของลีโอนาร์โด ดาวินชีรู้จักเหรอ
ไม่ภาพนี้ไม่รู้จักแต่ว่าทรงๆนี่จะต้องรู้จักแบบโมนาลิซาอะไรวะเนี่ย
เป็นรูปพระเยซูค่ะ ราคาประมูลด้วยนะคะ
ราคาประมูลโอ้ราคาประมูลแพงแล้วทั้งนั้นแพงแล้ว
ยี่สิบล้าน ยี่สิบ million
ห้าร้อยล้าน
โอ้ ประมูลแพงแท้
เอา
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
ราคาประมูล
ราคาประมูลนี่เอาไปเลยพี่แจ๊คเอาไปเลย
ร้อยล้าน
คิดราคาเดียวกันกับกูแหละ เอาเป็น
ประมูลในไทยหรือเปล่า
สามร้อยล้านแล้วกันอ่ะต่อไป
คนที่ใกล้เคียงที่สุดนั่นก็คือ
มาของผม
พี่แจ๊สค่ะ
อ่า
ห้าร้อยล้านเนี่ย
ห้าร้อยล้านเลยเหรอ
สรุปเท่าไหร่
ราคาจริงอยู่ที่
น่าจะเยอะกว่านั้น
หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท
นะ
หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท
ว้า วล้านเลยอะพี่
เกินพันล้านไอ้ยี่
ผมว่าจะบอกพันล้านแล้วทีแรก
นี่เป็นภาพวาดพระเยซูนะคะที่วาดด้วยสีน้ำมันนะคะบนแผ่นไม้วอลนัทในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันห้าร้อย ที่มือขวาของพระเยซูเนี่ยทำท่าไม้กางเขน ส่วนอีกมือหนึ่งถือแก้ถือลูกแก้วนะคะที่เป็นตัวแทนของสวรรค์
หนังสือจิ๋ว ร้านซีเอ็ดบุ๊ค
มันคือหนังสือจิ๋วของร้าน ซี เอ็ด Book ค่ะ
หนังสือจิ๋ว
อันนี้คือ
ประมูลต่อเลยก็ได้
หนังสือจิ๋วของซีบุ๊กอ่ะอันนี้ผมว่าผมแม่นอ่ะ
ต่อต่อเล่มใช่ไหม
ต่อเล่ม
ใช่ต่อเล่ม
สิบเก้าบาท
สี่สิบบาท
สิบเก้าบาท
หนังสือจิ๋วเหรอ
อ้าวเคยทันไหมพวกนี้ทันไหมเนี่ย
หนังสือจิ๋ว ยี่สิบเก้าบาท
สามเก้าหรอ
ไม่เคยเข้าร้านหนังสือไปนะ
เก้าสิบเก้าบาท
มีคนใกล้เคียงค่ะนั่นก็คือพี่โกค่ะ
เดี๋ยว
บอกเลยว่าถ้าเกี่ยวกับความรู้เนี่ยผมเนี่ยที่หนึ่ง
ราคาจริงนะคะ
นี
อืม่ อ้าว
อันนี้มันใช้ความรู้ตรงไหน
ราคาจริงเท่าไหร่นะ
ราคาจริงของหนังสือจิ๋วนะคะอยู่ที่เก้าบาทค่ะ
จำไม่ได้มันแต่ก่อนซื้อมันเป็นยกอันเยอะๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
เก้าบาท
รู้แต่รู้แต่ก้าวข้างหลังนี่แหละ
แต่ต้องมีค่าแน่นอนสิบุ๊ก
ทำไงได้เราเกิดในยุคข้าวยากหมากแพง
ไอโฟน สิบหก โปร แม็กซ์ หนึ่งเทราไบต์
มันคือ ไอโฟน สิบหก Pro Max นะคะหนึ่งเทราไบต์ค่ะในประเทศไทย
กำลังจะตอบเลยไอ้กูใส่
เอาใครให้โฟนตอบเลย
โปรแม็กเหรอ
โอ้โหแม็กหนึ่งเทระไบต์ด้วยนะครับ
หนึ่งเท
ห้าหมื่นหก
ว้าย แปดหมื่นเก้า
ทำอะไรดีวะ สาม สาม สี่
โอเค
หกหมื่นแปด
ทั้งหมด
เจ็ดหมื่นสอง
มีคนใกล้เคียงมากๆนั่นก็คือพี่โกค่ะ
อ่ะ ฮู้มากที่สุด
เท่าไหร่นะ
ชีวิตกูใช้แต่แอนดรอย เอาไอโฟนดู
ใครนะพี่กดได้อะไรนะ
ราคาอะไรครับผม
ราคาจริงอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้ยแค่นี้เองเหรอ
โอ้ยเรามาทำไมนี่
ใช่ไหม
คำอธิบายนะคะราคานี้สีสีคือสีดำสีขาวสีเทาแล้วก็สีทองอมน้ำตาลค่ะ
ผมก็ชนะแล้วไม่ต้องถกเถียงกัน
อันนี้อันนี้เซลล์หรือเปล่า
เออ
ราคาเต็ม
ไม่อันนี้เป็นเซลล์ขายหรือเปล่า
ไม่เจอขายหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ ไม่ว่าราคาเสียวไหมครับ
ไม่ไม่ได้เซลเซลขายผลหรือเปล่า
บอกเอาแล้วอย่าง
กล้อง อารี อเล็กซ่า หกห้า เฉพาะบอดี้
เชี่ยอะไรวะ
คือกล้อง
บอดี้
อาร์ Alexa นะคะหกห้า
อลิซ่าอาลี
เฉพาะ body
บอก
อันนี้ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะราคาเฉพาะ body ใช่ไหมไม่รวมเลนส์ใช่ไหม
เอากดแล้วเท่าไหร่
มันเขียนอยู่ดิ
เออ
ราคาเฉพาะ body
พี่พี่โบ๊ทกดแล้วพี่โบ๊ทบอกราคาไปเลย
สามแสนสาม เฮ้ยพูดผิดไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผม
สองแสน
ไม่
ไม่มี
ไม่ใช่สามแสน
ตอบเลย
ผมพูดผิด
อันนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ไม่ล้านแปดก็สองล้าน
ไม่ผมเปลี่ยนไหมสามล้านสาม
มันมันกล้องอะไรอ่ะ
มันคือกล้อง cinema
ถ่ายหนัง
ระดับโลก
ระดับโลกเวิลด์ ประมาณ สองล้านห้า
อ่ะตอบครับตอบ
คน
ล้านแปดแล้วกัน
คนที่ใกล้เคียงนะคะคือใกล้เคียงคือ พี่โบ๊ทค่ะ
นะผม search Google มาแล้ว
เท่าไหร่
ราคาจริงก็คือ ห้าล้านบาทค่ะ
โอ้ย
ทำไมตอน search
ใครเอาลูก
ทำไมตอน search มันสามล้านกว่า
อ่ะวนไปตีไปตีแทนไปตีแทนวนอ่ะ
เดี๋ยวผมนี่เองเหรอ
อะไร
ฟิกเกอร์โบบาเฟตรุ่นพิเศษจาก Star Wars
อันนี้คือ figure
โอบาเฟส
ฟิกเกอร์
โบบาเฟสนะคะรุ่นพิเศษจาก Star Wars นั่นเอง
ไม่ใช่มันหมุนหรอ figure
รุ่นพิเศษจาก Star Wars
ซึ่งเป็น figure ต้นแบบนะคะของ Star Wars ที่เป็นรุ่นที่ยิงจรวดข้างหลังได้จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะคะที่สร้างไว้เพื่อโปรโมทภาพยนตร์แต่ไม่ได้มีการวางขายนะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เหลือแค่สองชิ้นบนโลกค่ะ
ศูนย์สองที่โมโลราคาปัจจุบันหรือว่าราคาผลิตครับผม
ปัจจุบันครับ
ราคาปัจจุบันที่เขาซื้อกัน
ประมาณ สองล้าน
ที่เขาเล่นกัน
Star Wars นี่คือมันเป็นโมเดลป่ะ
สบอผมต่อครับ ห้าแสน
ล้านห้า เอาใกล้เคียงให้ก่อน
สองแสนห้า
ใกล้ๆคิดว่าพี่คิดว่าประมาณหลักสามแสนถึงห้าแสนแล้วเนี่ย
คนที่ใกล้เคียงก็คือพี่แจ๊สค่ะ
สองล้านเลยนะ
หลักสองล้านเลยเหรอ
แพงกว่านั้น
Star Wars
ราคาจริงนะคะก็อยู่ที่ราคา สี่สิบหก ล้านบาท
โอ้
โอ้
เสียดึงได้ปะเสียดึง
เออเสียอื่นกว่าหรอเออ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันนั่นสั่นเลยนั่นแหละ
ผลการรวมคะแนน ผู้ชนะคือ พี่แจ๊ส
เอาอีกนะเกมนี้เนี่ย ให้พูดตรงๆคือไม่รู้จะ react อะไรคืออึ้งกับราคาแม่งแต่ละโจทย์ไอ้สัตว์นะคิดไม่ถึงจริงๆ
เออ ราคาแต่ละอย่างแม่งไปไกลยังวะ
เออมันโดนปัดเลยจริงๆแต่ก็ยอมรับว่าเกมนี้ต้องมอบให้กับเซียนอึ้งครับผม
ไม่ไม่ได้ใช้ความคิดเลยใช้การเดาเลย
สุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช่วง special แบ่งคะแนนนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับพอดีเออผมอยากแบ่งคะแนนให้เพื่อนผม อยากให้เพื่อนผมได้ชนะอะไรสักอย่างบ้างในชีวิต
ความจริงก็ไม่อยากได้อะเห็นใจเขาอะเห็นใจเขา
มาทำไม
เอามา
เราเตรียมมาให้สามรูปเพื่อความสูสีเมามันกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแรกกันเลย
กระดาษทิชชู่ทองคำ ยี่สิบสอง กะรัต
กระดาษเช็ดชู่ทองคำค่ะ
ทองคำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ม้วนหนึ่ง
วันหนึ่ง
ทองคำบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์เลยนะยังไม่โดนเปิดอะไรเลยนะ
ถ้าครึ่งม้วนถ้าใช้เช็ดตูดไปแล้วแม่งราคารถนะน้ำหนักมันไม่เท่าเดิม
เยี่ยมวันหนึ่ง
ม้วนหนึ่งสองเมตรตักนะ
เฮ้ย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 ตั้งเลย
เฮ้ยคัด ไปไปล้านสองไว้
ห้าล้าน
ค่ะ คนที่ใกล้เคียงก็มีแค่หนึ่งเดียว
เออ
นั่นก็คือ พี่โกค่ะ
แน่ใจนะจะแบ่ง
ใช้ทิชชูม้วนละห้าล้าน
สูสีแล้วไหมล่ะ
ไม่ใช่แบบไม่อยากแพ้เหรอ อยากแพ้ก็บอกจะก็จะให้ไม่แพ้ไป
ราคาจริงเท่าไหร่นะครับ
ราคาจริงอยู่ที่ สี่สิบ ล้านค่ะ
ไอ้เหี้ยผมไม่เช็ดตูดแล้วไอ้เหี้ย
ทำมาทำไม
เมลอนยูบาริ จากประเทศญี่ปุ่น
เมลอนยูบาริสายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ
ให้ข้อมูลให้กัน
เอาพี่ตอบเลยสามพัน
สี่หมื่น
ราคาของเมลอนยูบาริก็คือ หนึ่งล้านบาทค่ะ
Oh my god! Wow! สัตว์เฮ้ยเหี้ยแดกเลยมึงแดกลูกมึงเป็นล้าน
ให้ เอาไว้ใครกินน่ะ
มีใครใกล้เคียง
ใกล้เคียงคือพี่โกค่ะ
ไม่ธรรมดาครับ
เป็นข้อมูลที่ปลูกเฉพาะที่เมืองเมืองนี้และคัดเกรดมาอย่างดีและหวานอร่อยมาก
เฮ้ยมีเงินไปซื้อบ้านแถวนั้นไหมจะปลูกแค่ต้นนี้ต้นเดียว
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อซัมยัง
ความคิดจัดหาย
อ่าอันนี้ เซเว่น
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเป็นของยี่ห้ออะไรวะญี่ปุ่นด้วยอ๋อโอเค
เกาหลีเกาหลี
ตอบเลยปะ
ห้าสิบเก้าบาท
เอาไปไม่ไม่ไม่ฟังข้อมูลข้อมูลเลยอะของเรา
อ่าตอบก่อนเลยค่อยฟัง
เออโอเคห้าสิบเก้าบาทผมว่า สามสิบเก้า ห้าเก้าสามเก้าอะถ้าออกสี่เก้าไม่เสมอนะ
ราคาของมาม่าเกาหลีก็คือห้าสิบสองบาท
มาจับมือกันไม่มีใครชนะใครแพ้หรอก
สรุปผลช่วง special มีคะแนนเท่ากัน เท่ากับว่าเสมอกัน
โอเคครับพวกเราไม่เคยแข่งแย่งชิงอะไรกันครับเรามีอะไรก็ก็แบ่งกันอย่างเช่นการไปเลือกดูอะไรแล้วก็แบ่งกันเลือก
อะไรแปลกๆวะ
แคตตาล็อก
เราก็เลือกคนนี้เลือกก่อนเลยคนนั้นก็เลือกก่อนเลยเกมนี้ก็ทำมาสนุกสนานให้ทุกคนเล่นกันเป็นเกมที่แข่งขันที่อยู่ในเกมแต่มิตรภาพพวกเรายังเหมือนเดิมนะครับและตอนนี้ ถ้าเป็นการแข่งขันสิ่งที่เร็วที่สุดก็คือลานะครับเพราะว่าลาไปก่อน